สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาทำตามสัญญานั่นก็คือ รีวิวห่วงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็สอนวิธีติดตั้งนะครับ เอไม่พูดมากเนาะถ้างั้นก็ไปดูคลิปกันเลย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ อย่างแรกก็คือค้อนครับ เลื่อยนะครับ ประแจครับ น็อตแล้วก็สว่านครับ อย่างแรกนะครับ ต้องเลื่อยพื้นผิวที่จะติดตั้งให้เรียบก่อนนะครับ ต่อมานะครับ คัดลอกตำแหน่งรูน็อตของห่วงบาสใส่กระดาษครับ มันจะออกมาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับ ทาบกระดาษไปที่พื้นผิวที่จะติดตั้งแล้วเจาะรูครับ นำห่วงบาสมายึดตามตำแหน่งที่เจาะไว้ด้วยน็อตเบ่งปลายนะครับ และสุดท้ายใส่เชือกห่วงครับ ห่วงอันนี้ผมก็ซื้อมานะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากได้มั่งก็สามารถไปหาได้ใน Lazada หรือ Shopee เลยนะครับ แต่ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่ามันมีแบบขายเป็นพลาสติกด้วย ต้องซื้อแบบที่เป็นเหล็กนะครับ เชือกห่วงบาสเนี่ยผมใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่ว่าถ้าอยากสนับสนุนก็เชิญได้เลยนะครับ
ครับหลังจากที่ดูคลิปกันจบมาแล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัดต่อ dunk นะครับ ก็คือที่ผมตัดต่อเพราะว่าตอนนี้ผมยัง dunk ไม่ถึงไงแล้วมันมีคน request มาผมก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ว่าผมจะไปฝึกเอ่อ ขานะครับ ไปฝึกกระโดด ไปฝึกวิ่งเพื่อให้มันกระโดดสูงขึ้นนะฮะแล้วผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมก็จะ dunk ได้แล้วจะลง YouTube ให้ได้เลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ